แล้วก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้กับ Bike DIY นะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูแลห้องเครื่องรถยนต์ด้วยสเปรย์อเนกประสงค์นะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยผมไปเดินที่ ร้าน DIY นะครับ ก็ได้อุปกรณ์มาหลายอย่างนะครับ แต่หนึ่งในนั้นเนี่ยผมไปเจอสเปรย์เล็กๆตัวเนี้ยนะ ผมว่ามันน่าสนใจดี เพราะว่ามาอ่านดูแล้วมันก็มีคุณสมบัติเอาไว้ละลายคราบน้ำมันนะครับผม ตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 68 บาทหรือ 86 บาท แต่ไม่เกิน 100 บาทนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดูประสิทธิภาพกันว่าถ้าเรามาฉีดในห้องเครื่องรถยนต์เนี่ยทำความสะอาดคราบน้ำมันจระบีเขม่ากาวยางมะตอย ป้องกันความชื้นในระบบไฟ ทำให้รถยนต์สตาร์ทติดง่าย ช่วยหล่อลื่นชิ้นส่วนที่ฝืด เช่นกลอนประตู โอ้ สารพัดมากทุกคน แล้วก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ในข้อควรใช้งานเนี่ยเขาก็ระบุเลยนะครับว่า น้ำยานี้ไม่เป็น อันตรายต่อแลกเกอร์ ยางพลาสติก และสีรถ และนี่ก็เป็นห้องเครื่องรถตู้ครับ รถตู้หัวจรวดนะครับทุกคน ก็เมื่อวานผมล้างน้ำเปล่าแล้วก็ฉีดโซแนกไปเมื่อวานนี้ฉีดแล้วก็เช็ดนะครับ ก็ จะออกแห้งๆเงาๆนิดนึงนะครับ แต่วันนี้ผมจะลองมาฉีดสเปรย์ตัวนี้ดูว่า มันจะมีผลกับพลาสติกสีดำหรือว่าท่อยางอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับ ลองดูกันเลย โอ้โหนะ ลองตรงฝา ครอบวาล์วก่อน มันจะเป็นลักษณะยังไง แต่กลิ่นหอมนะ เดี๋ยวลองดู โอ้ จริงๆเนี่ยเราจะทิ้งไว้ก็ได้หรือไม่ทิ้งไว้ก็ได้นะครับแต่ผมจะทิ้งน้ำยาเนี่ยให้มันซึมเข้าไปตามจุดต่างๆนะครับ ประมาณสัก 15 นาทีนะครับ เดี๋ยวจุดไหนที่มัน สกปรกมากๆหรืออะไรเนี่ยเราจะมา ใช้ผ้าเช็ดนะครับ พอเราเช็ดเนี่ยมาดูกันว่าคราบสกปรกต่างๆเนี่ยมันจะหลุดออกมาด้วยหรือไม่อย่างเช่นว่าคราบน้ำมันนะพวกนี้นะครับ ผมฉีดทิ้งไว้แต่สังเกตว่าตรงเนี้ยเห็นไหม เดี๋ยวซูมให้ดู เนี่ย มันจะแตกต่างจากน้ำยาโซเวนนะครับ หรือว่าโซเนกนะครับ เนี่ย มันจะแห้งไปเลย มันจะแห้งเองมันนะ เป็นชนิดแห้งในตัวหรือเปล่านะมันจะเกิดการระเหิดในตัวนะครับ ซึ่งโซเนกที่ผมลองใช้ดูเนี่ย มันจะฉ่ำตลอดเวลาเลย อย่างท่อเล็กๆเนี่ยท่อหม้อน้ำท่อยางน้ำเนี่ยเล็กๆเนี่ยนะครับเห็นไหมมันจะแห้งไปเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมทิ้งไว้15นาที ก็ มันน่าจะแห้งไปในตัวนะครับ ถ้าแห้งไปในตัวผมคิดว่ามันก็น่าจะดีตรงที่ว่า เวลาเราวิ่งทางฝุ่นเนี่ยมันจะไม่จับเครื่องมากนะครับ ฝุ่นตามถนนตามอะไรเนี่ยนะครับ เดี๋ยวอีก15นาทีมาดูกันครับ โอเคครับทุกคนหลังจากผ่านไปสัก15นาทีเนี่ยนะครับ ในส่วนของท่อยางนะครับ ท่อยางเนี่ยมันก็จะแห้งไปเองนะครับแห้งไปแบบนี้อันนี้ผมไม่ได้เช็ดนะ แห้งไปเองแล้วก็ท่อยางก็กลับมาดำเงานะครับผม ก็เหมือนกับ มันมีส่วนในการซึมเข้าไปด้วยแหละนะครับ เนี่ยออกจะดำเงา ส่วนพวกคราบอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยเราก็เช็ดก็ ไม่ได้ออกมากนะครับมันไม่ได้กัดนะ ปกติคราบพวกนี้มันก็จะออกใช่ไหม นี่ก็ไม่ได้ออกมากนะครับ อย่างด้านล่างเนี่ยตรงท่อ3ทางเนี่ยนะครับ ตรงนี้ นะ นี่ก็แห้งไปเอง พวกยางต่างๆยางอุด ตาน้ำนะครับ เนี่ยพวกนี้ ก็ลักษณะแห้งไปเองนะครับ แต่ถ้าเป็นยางเงาๆแบบเนี้ย เห็นนะ เนี่ยถ้าเป็นยางเงาแบบเนี้ยมันจะไม่แห้งไปเองเราต้อง เอาผ้ามาเช็ดนิดนึงนะครับ ผ้าเช็ดนิดนึง เหมือนอย่างฝาปั๊มนี่นะครับอันนี้ก็ทำสีมา นี่เราก็มาเช็ดนิดนึงนะครับ เช็ดทำความสะอาดนิดนึง ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ เหมือนกับฝาวาล์วฝาครอบวาล์วนะ นี่ก็ เช็ดทำความสะอาดนิดนึง แต่ว่าคราบน้ำมันออกมาด้วยนะครับเนี่ยคราบน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้นะครับ ถ้ารถเราแห้งๆอ่ะไม่มีปัญหาเช็ดได้เลยนะครับ อันนี้จะรู้สึกว่าแตกต่างนะครับ จะรู้สึกว่าแตกต่างจาก น้ำยาพวกโซเนกนะครับ เพราะว่าผมใช้ก่อนหน้านี้ก็คือเคยใช้โซเนกฉีดหลายครั้งมากนะครับ หลายครั้งมากโอ้ แบบนี้ อย่างฝาหม้อน้ำเห็นไหม ใหม่กิ๊บเลยฝาหม้อน้ำ สรุปก็คือใช้ได้ครับ ใช้เวลาเราล้างรถเสร็จเนี่ยใช้ฉีดห้องเครื่องได้นะครับ ฉีดไล่ความชื้นพวกน้ำพวกอะไรเนี่ย ใช้ได้นะครับ เป็นไงทุกคนเงาไหม ใหม่กิ๊บเลยนะครับ ใครที่สายพ่อบ้านล้างรถเองอะไรเงี้ย ใช้ได้ครับผม